สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้นะคะออนสิพาทุกคนนะคะมาเที่ยวประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ออนถ่ายจากบนเรือสำราญจ้า อยากจะบอกว่าประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นประเทศที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ทุกคนดูภูเขาเขาสิคะสวยงามมากๆจริง ๆนะคะนี่นะคะออนก็ล่องเรือบนเรือสำราญนะคะ มาเที่ยวประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ เขาก็สิเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิงนะคะ ส่วนทุกคนที่เห็นควันอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นควันของเรือสำราญนั่นเองระหว่างที่เขาล่องเรือไปนะคะ
แล้ว
ทุกคนคะเขาก็สิเห็น waterfall ค่ะ น้ำตกนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะน้ำตกมาจากภูเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าบางคนที่บ่ได้ล่องเรือสำราญมาจังซี่นะคะ เขาก็สินั่งเครื่องบินนะคะ แล้วก็มาจอดเมืองเมืองนี้ออกก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเมืองอหย่างแล้วเขาก็ล่องเรือเล็กมานะคะ เพื่อที่จะมาชมน้ำตกตรงนี้นั่นเองนะคะ ส่วนบรรยากาศที่ทุกคนเห็นมองนี้นะคะ นั่นก็คือบนเรือสำราญนั่นเองค่ะอยากจะบอกว่ามุมตรงนี้นะคะน้องออนเขามาได้เพราะว่าน้องออนเป็น VIP นะคะ ก็คืออันห้องพักก็คือเป็นห้องที่เป็น suite room นะคะ ถึงเข้ามาในโซนนี้ได้นะคะเขาเอิ้นว่าโซนข้างหน้าเรือเลยนะคะ ด้านบนดาดฟ้านั่นเองนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะที่น้องออนเอามาฝากนะคะ และก็หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบนะคะ ภาพบรรยากาศภูเขาแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เจอตรงไหนก็สวยเจอตรงไหนก็แบบโอ้ยต้องถ่ายรูปนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมากๆค่ะคลิปวิดีโอของออนนะคะ
คือเยอะ
คือต้องบอกเลยว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่ ตอนแรกน้องออนไม่ได้ตั้งใจว่าจะเล่นเพจนะคะ
จะ
แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเก็บ ภาพบรรยากาศแบบนี้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคน นะคะ ก็เลยเอามาลงที่เพจบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ หลังจากวิดีโอจบก็จะเป็นรูปนะคะ รูปก็จะเป็นประมาณจังสี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นภูเขานะคะ แล้วก็จะมีเมฆนะคะไม่หนาวนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ไปไม่หนาวนะ มันไม่เหมือนคลิปที่ไป阿拉สก้าที่แบบว่าจะมีหิมะบนภูเขาอะไรไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นภูเขาที่ไม่มีหิมะนะคะ แต่ว่ามีเมฆอยู่บนภูเขานั่นเองนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ก็คลิป
แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งเลยนะคะ ว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อนุมัติและก็สนับสนุนพาเราไปเที่ยวนั่นเองนะคะทริปนี้นะคะเราไปขึ้นเรือที่ port ท่าเรือของออสเตรเลียนะคะ ที่ซิดนีย์นะคะ แล้วก็ล่องเรือมาที่ประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนเรือสำราญ12 วัน ไม่ใช่สิคะ14 วันนะคะ 14 วัน ก็จบไปแล้วนะคะทริปเที่ยวประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ